การจัดการศึกษายุคใหม่ต้องเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนมากที่สุด รวมไปถึงการมีปฏิสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่นการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำกิจกรรมศึกษาผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย แต่ในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าการจะจัดการเรียนการสอนในลักษณะดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ครูผู้สอนต้องมีทักษะและเข้าใจด้วย ศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าการพัฒนาครูโดยใช้ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ ซึ่งเป็นการจัดอบรมครูไปแล้วกว่า 100,000 คน โดยเมื่อครูเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนไปแล้ว อยากให้มีโอกาสฝึกทักษะเพื่อนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ในชั้นเรียน ขณะเดียวกันได้มอบหมายให้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ไปปรับปรุงขยายผลให้ครูที่ได้รับการอบรม ใช้ในชั้นเรียนเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ ส่วนหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือร่างหลักสูตรฐานสมรรถนะ ควรมีการพัฒนาหลักสูตรเกิดขึ้นใหม่ โดยขณะนี้มีการยกร่างหลักสูตรฐานสมรรถนะขึ้น เพื่อใช้แทนหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการนำร่องใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะไปแล้วในโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมจำนวน 467 แห่ง และโรงเรียนนี้มีโรงเรียนสมัครเข้าร่วมการทดลองหลักสูตรฐานสมรรถนะจำนวน 224 แห่ง ซึ่งในกลุ่มโรงเรียนเขตพื้นที่นวัตกรรมสามารถนำไปใช้ทดลองนำร่องได้ทันที เพราะโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมมีกฎหมายรองรับที่จะนำหลักสูตรดังกล่าวไปใช้ได้ทันที
หลักสูตรที่ผ่านมาที่เราใช้มาตั้งแต่ปี 51 ก็นมนานพอสมควรนะครับ โดยความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโลกก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นนะว่าหลักสูตรที่ควรจะต้องได้รับการปรับปรุงแล้วก็เอาไปใช้ใหม่ การที่เราไปมุ่งเน้นเรื่องสมรรถนะเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสม อย่างไรก็ดีการที่จะเอาไปใช้ทั้งหมดเลยทันทีเนี่ยก็อาจจะยังไม่พร้อม ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นที่ลองใช้ โดยเราจะเริ่มใช้ที่โรงเรียนในเขตพื้นที่นวัตกรรมมีทั้งสิ้นอยู่ 467 โรงเรียน
การจัดการศึกษาให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่มีรูปแบบที่แน่นอน ต้องผ่านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการศึกษาต่างๆจำนวนมาก ซึ่งในเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป็นที่น่าพอใจ ดังความคาดหวังที่ทุกฝ่ายได้ฝากเอาไว้กับการศึกษาของประเทศ นพรุต ก่ำทอง รายงาน